ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ็คกี้ดั้มซิ่ง ชาแนลไทยแลนด์ครับ และ แอดมินกู้แอดมินกู้ภัยและ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับ ฝาก เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี้อยู่ หน้า บริษัทครับ วันนี้เขาเอาท่อมาทำอะไรกันเนาะ ผู้ใหญ่บ้าน เห็นมีคนบอกว่าเขาจะมาเช่าที่ทำอ่าขายของนะครับ ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ท่อวางเยอะมากเลยวันนี้ ช่วงนี้นะท่อวางหน้าบ้านเพียบเลย เดี๋ยวต้องดูตามติดตามต่อไปครับ ก็ ก็เนี่ย ท่อประมาณสามสี่รถแล้วครับ ท่อเรียงรายเดี๋ยวซูมให้เห็นนะครับ เนี่ยฝั่งทางนู้นนะครับ ก็ ก็ไม่แน่ใจว่าขายอะไรครับ ผมก็ไม่ได้สืบครับ ก็ เป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวถ้ามีอะไรติดต่อเพิ่มเติม เดี๋ยวจะจะมา ทำคลิป ให้อีก นะครับผม ก็ เอาไว้ คร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมทำคลิป ต่อนะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ